สวัสดีครับ ห้อยเอกได้หยังมาครับมื้อนี้
แม่ลูกครับ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเจ้าไปซอกหามาแต่ไสละห้อยเอกมาโพดมาโพแต่ลูกตัวนี้ไหม ลูกหยังล่ะห้อยเอกนี่
ลูก31ครับ
KF31 อ๋อลูกพ่อพันธุ์ดัง นี่ติดดังนี่จังของแท้ลูก KF31 เป็นหยังบุนี่พี่น้อง พ่อพันธุ์ดังๆนี่ลูกออกมามันจากดัง <laughs> อายุได้หลายปานใดครับตัวนี้
8-9 เดือนแล้วครับ
8-9 เดือน
ครับ
ห่วย โง่8-9 เดือน
ครับ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยว่านี่สูง130หรือเปล่านี่
ครับ ได้แล้วครับ
ครับเครื่องดำ หนาตึ๊บครับ ท้องติดด่างเด้อพี่น้องนี่ เอกสารเพิ่นยังบ่ห้อยเอก
ยังอยู่ครับ สารครบ
ครับเอกสารครบลูกตัวแม่เพิ่นลูกที่ไหนเพิ่นห้อยเอกตัวนี้
ลูกสองครับ
ลูกสองเนาะ
ครับผม
นี่ใส่เมาโกโก้นี่พี่น้องเบิ่งตาเอาโลดหัวหูครับนี่ เบ้ยแผ่นหลัง สีแดงบ่ต้องห่วงครับตัวนี้ แม่เป็นจังไดห้อยเอกตัวนี้
นะฮะท้องว่างอยู่ครับ
ท้องว่างเนาะ
ครับ
สูงเท่าไรครับแม่เพิ่น
150บวกครับ
150บวกเครื่องดำประกันตำหนิให้ทุกอย่างเนาะครับเนาะ
ครับ ผม กันตำหนิทุกอย่าง
ครับ เปิดอยู่
95,000ครับ
95,000 เอาหัวงาม โอ้ย
ว่างกันได้ครับ
แต่ลูกนี่ก็พอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเฮ็ดจังใดจังสิสมออกมาได้คือเขาเจ้านี่พี่น้องตัว เทียบๆจังซี่ 95,000คุยได้ต่อได้
ครับ
มีคมเดียวเนาะ
ครับผมเดียวครับ
อ่ะเบอร์โทรในห้อยเอก
080
080
609
609
0793ครับ
0793
ครับผม
ห้อยเอกสว่างแดนดินนี่เนาะ
ครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆครับห้อยเอก
ไปซื้อแสนนั่นแสนกว่านั่นบ่ทอตัวนี้เนาะ
บ่อยมาดีถอลูกมันก็น้อยๆอยู่เนาะตัวนั้น
เจ้าตัวนั้นแสนปลายน่ะ130,000 140,000เนาะ
แม่นก็น้อยกว่านี้เจ้าซื้อ136,000เนาะ
136,000ขายบ่พอ10 นาทีขาย
ครับ
150,000เจ้า
ขาย150,000
<laughs> ลูกน้อยกว่านี้
ขาย 150,000เขาไปขาย200,000กว่าพุ่นขาย200,000ปลาย
ลูกมันก็น้อยกว่านี้
ลูกมันน้อยกว่านี้
ครับ
เขาโทรมายัง
จังหวะ
อยู่ข้างสุดเลยไปซื้อน่ะ130,000
จังหวะมันได้
แต่ลูกมันหนักหนา
อ่ะน้องปอได้หยังมาฝากพี่น้องครับมื้อนี้
แม่ลูกครับ
โคมลูกตัวแม่ ลูกตัวเมีย รู้จักพ่อเพิ่นบ่ตัวนี้ลูกหยัง
บ่รู้จักเลยครับ ผมก็ซื้อ
สืบพ่อบ่ได้เนาะ เอา ลางเทื่อผู้เฒ่าเลี้ยงเพิ่นกับ ทิมใบทิมหยังพี่น้อง
แล้วตอนผสมแล้วเพิ่นก็ ที่เขาป้ารถไปก็ได้
ครับ แม่นี่สูง ฮอด150บ่
บ่ฮอดนะครับอยู่ประมาณ100
145บวก อ่ะลูกตัวแม่แดงๆครับ ลูกที่ไหนปอ
ลูกแรกครับ
ฮะ
ลูกแรก
ลูกแรกเนาะ
แม่มันเขาดอย
แม่จะเขาดอจักหน่อยครับ อาจจะให้ลูกซ่าจักหน่อย ลูกแรกลูกตัวเมียแม่สูง145บวก ทับสมไปทั้งแม่เพิ่น
ยังครับยัง
ท้องว่างเนาะ
ครับ
เปิดอยู่เท่าใดล่ะคมนี่
เปิดอยู่45
45พอฟังครับพี่น้องลูกแรกลูกตัวแม่ ผู้ใดต่อได้เนาะ
ครับ
ประกันตำนี้ให้ทั้งแม่เพิ่นนี่
ครับประกัน
อ่ะเบอร์โทรละ
092
092
540
540
6725
6725
ครับผม
ห้อยปอเนาะน้องปอทั้งสว่างแดนดินมีคมเดียวเนาะล่ะเนาะ
ได้มาครบเดียวครับ
ครับผมอ่ะขอบใจหลายละครับผมฝากน้องปอครับคมลูกตัวแม่ครับ แดงครับครับลูกตัวแม่ ตัวแม่เพิ่นอยากออกเหลืองจักหน่อย แต่ว่าทรงลูกแดงครึ่งๆครับบดครบแล้วลูกตัวแม่เพิ่นนี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง พาพี่ป้าน้องมาอยู่สนามโคกเจริญครับมื้อนี้วันอังคารครับพี่น้อง ก็ได้สายาคักแต่พ่อใหญ่ดำมือสอง
มือสองมือสามหมดแล้วเรามักถึงท่านเราว่าจะไม่ได้ตัวยาก
ประมาณต้องต่อใช่ไหม
เออให้ มีผู้ถางทางให้
ทางสร้างระบาดตอนนี้เขากับเมียน มันเป็น มันบ่แม่นดอกหัวหน้าที่บอกก็จอน
มันก็แม่นอย่างไร
โอ้แม่นดอก16กจ
สีดาวครับเหียไผ่กำลังคนโลน
มันได้ก็ขายว่ามัน
คนละโตเนาะ โอ้ยแตะงัวตุกกวางก็ใหญ่กว่านี้เนาะก็บ่ฮ้องหายไปนี่ดอก
ผู้ดำเนาะ นั่นผมขายนั่น 50
เพิ่นสิเอาเท่าไหร่ก่อนตัวนี้
แต่
นี่
เพิ่นว่าที่หก
16
เนื้อ
แม่นางที่สูงอยู่ประมาณ125พี่น้อง หอยไม้เพิ่นมาสิเอา16ว่าซั่น อีก โคมหนึ่งโคมลูกโตแม่ แม่อยากเข้าจักหน่อยมั้งตัวนี้สิวางลูกที่สามแล้วมั้ง
ลูกสองจ้ะ
ลูกสองบ่
ครับครับ
โคมลูกตัวแม่
เออผมเปิดไว้24นี่
24เนาะ
ครับต่อรองได้
ครับลูกตัวแม่ลูกแดงคักโคมนั่น แม่นี่สูงอยู่สิประมาณ137 38นี่ละพี่น้องตัวนี้ ลูกตัวเมียครับแดงจึงครึ่ง
เขาใหญ่นี่คือเขายาว
ขาย8,000ผู้ไทยเขา
เปิดอยู่เท่าไหร่ก่อนละซาวเท่าไหร่ก่อนละ
24ครับ
24เนาะโคมนี่
ต่อรองได้ครับ
ครับแล้วก็นางน้อยเท่าไหร่ก็เปิด
เปิดไว้16,500ครับ
16,500เนาะต่อได้คือกัน เครื่องดำครับตัวนี้ เอาเบอร์โทรนะห้อยไหม
098
098
21
21
66
66
478ครับ
478ห้อยใหม่วานอนครับผมเอาขอบคุณหลายๆ โคมงัวงามอีกโคมหนึ่งครับพี่น้องตัวนี้ มันไผน้อนี่
จะขายแห้งขนาดเอาออกมาสู้อีก
โอ้ของพ่อทองพันบ่ครับ จัดงัวงามมาฝากพี่น้องทั้ง สนามโคกเจริญครับมื้อนี้พ่อทองพัน แสงยังบ่ จัดจ้านปานใดครับพี่น้อง ลูกเพิ่นเป็นโคมบ่ลูกแม่ลูกบ่พ่อ
แม่ลูก
ลูกเพิ่นนี่น่าจะเฮ็ดเขามาครับพี่น้อง <coughs> ลูกหยังก็พ่อตัวนี้
ลูกเจมบอล
ลูกเจมบอล TK007 แต่ลูกนี่สูงอยู่ประมาณ130เลยพี่น้อง ใหญ่แดง หนาครับ หนาหนาย่นย่นนี่ บือลึงชัด ไอ้ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกที่ใดก็พ่อ ลูกที่สองเนาะแม่เป็นยังไงพ่อตอนนี้ครับสมบ่
ท้องเรียบร้อยตรวจท้องผ่านแล้ว
ตรวจท้องผ่านแล้วประกันท้องเนาะ
ประกันครับ4 เดือนตัวแล้ว
ม่านหยังล่ะพ่อในท้องตัวนี้
มันตั้นมัน
ใส่หูตันเนาะโอ้ได้แต่ พอพันดังครับคมนี่ เครื่องดำ สูง145บวกลบครับ จักเดือนก็พ่อในท้องตัวนี้
4 กว่าเลย
4 เดือนกว่าแล้ว ตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วประกัน ทั้งนอกนี่ลูกเจมบอลทั้งในลูกฮุตตันเปิดเท่าไรพ่อราคาประกันท้อง
หลักสิบแล้ว
ฮะ
หลักสิบ
หลักสิบแสนเนาะ
11เออ
100,000เปิดไว้100,000มาต่อเอาเนาะ
ต่อรองเอา
ครับผมประกันท้องประกันตำนี้ให้ทุกอย่าง
ครับ
แข้งขาเล็บสวยครับนี่ตัวนี้แหละคักสุดยอดครับทรงลูกนี่ผลงานเพิ่น เอาแต่ลูกนี่ก็หลายหมื่นอยู่พี่น้องนี่ตัวนี้
<laughs> แต่เก่าเฮาเนาะ
ครับ เฮ็ดเขาให้แล้วเด้อพี่น้องนี่ <coughs> เอ่ะเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
093
093
353
353
2474
2474พอทองพันมานอนนะครับเนาะ
ครับ
อ๋อขอบคุณหลายๆครับผม สายคุณบ่มีบ่พ่อมื้อนี้
นี่จะบักเทิกไงนี่ล่ะมาขายมันบ่ทันได้ขาย
นี่บ่ ปูใหญ่นี่บ่ สายขุนใส่ใหญ่ครับพี่น้อง
เป็นสายเนื้อได้สายคุณได้
เนื้อก็ได้ขุนก็ได้
เหลือจักตัว
สูง400เกือบ150อยู่พี่น้อง150บวกลบครับ อายุได้หลายมาได้พอตัวนี้
เลยกำลังเปลี่ยนแถวคู่ที่สี่
คู่ที่สี่
มันคู่ที่สี่กำลังงูอยู่
ครับ เปิดเท่าไรพ่อสายเนื้อสายขุนเขา
เปิด41ครับ 41,000
41,000
สายเนื้อสาย
ต่อได้บ่พ่อต่อได้หลายบ่ตัวนี้
ได้ต่อได้
ต่อได้อยู่เนาะ เอาเบอร์โทรก็ตามที่ให้ไว้เนาะพ่อเนาะ ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อทองพัน ครับผม โอ้เห็น ของแซ่บระบาดนี่พี่น้องเอ้ยแต่ห้องแซวๆ โอ้
ไป
ครับ
กำลังสิเหยียบเชือกจักจันเดี๋ยวนี้เหยียบเชือกงัวเด้
<laughs>
เหยียบจัก
อยู่บ้านผมคือบ่ทันได้ยินเสียงฮ้องจักแอะอยู่เนาะ ทั้งนี้ก็มีจักจันมาอั่นขายล่ะ
หลายอยู่
ขายยังไงล่ะครับนี่
ขีดละ50ครับ
ขีดละ50 บาท
บ่ต่ำครับ
ขายไปได้ล่ะครับนี่
50 บาท
โอ้ขีดหนึ่ง
ประมาณ80ตัว70 80
70 80ตัว ปีละเทื่อครับของแซ่บ
50 บาท 50
ขายดีกว่างัวกับแม่นจักจันครับ
บ่มีหลายตัว
ขายจักจันได้เฮ็ดไปอยู่บ่นี่
มันหลายตัวมันสิบ่เบิดใบมันบ่
ได้เฮ็ดไปอยู่บ่นี่ เฮ็ดไปนะ
ตัวละ50บ่
เอ้า คือบ่บิน
มันเปียกครับ
โอ้แม่น
ออกไว้
มันเปียก
นอกน้ำแข็งมาก
ครับ
มีเจ้าที่ต้อนบ่มีจักจัน
เปียกน้ำนะ บัวครับใกล้ๆ 50 บาท
เอาเบิ่งจักร้อยเลยเด้อของข่อย
นี่ละ
หัวหน้าเพิ่นออกใบนำเด้สิออกจากตลาดได้ ตัวละเท่าไหร่ก็เจ้าไล่เอารถตัวละ5 บาทก็ได้
ซื้อไปฝากเมียขายงัวรูปเมียกับบ่ดารุ่นนี่
แม่นแม่น
ได้ของแซ่บ โอ้ไปตำใส่ม่วงพี่น้องเอ้ย
ละ50 บาท
ฟังรู้เอาจักร้อยแถมไปข่อยก็
แถมตัวหนึ่ง
ไว้อย่าว่าแถมตัวนึงนี่แถมหลายๆตัวเนี่ย
เอ้าแถมตัวหนึ่งก็ว่าแถมเนาะ
แถมจักครึ่งโลก็ได้ดอกบ่ตีดอก
ผมเท่าไหร่ละห้อย
18,700ครับห้อง
18,700ห้องลูกตัวผู้ โคมบ่ฮอดซาวครับพี่น้อง ลูกสองบ่ครับตัวนี้หรือลูกแรก
แรกนี่แหละ
ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกนะครับ
ครับ แม่คือสีทองว่างอยู่เนาะครับเนาะ
ครับท้องว่างอยู่
สูงสิประมาณ127นี่ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่เครื่องดำสาวเท่าไหร่กันละห้อย
18,700ครับ
18,700มองห้อง
มองห้องครับ
ผู้ใดต่อได้อยู่
ต่อได้เล็กน้อยครับ
ต่อได้จังหน่อยอยู่เนาะ
ครับ
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
087
087
867
867
0696
0696ห้อย
นาเรศบันม่วงครับ
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆห้อยครับอ่ะผู้ใดอยากได้โคมบ่ฮอดซาวครับพี่น้อง18,700ผู้ใดต่อได้ลูกตัวผู้ครับผม
บ่นั่นดอกแค่ไปว่า
ต่อตัวใดได้ตัวใด
แม่ซาโลเล่นี่ครับเอ้า
3,000 กว่ามันสิขายบ่ ข่อยเอิ้นเพิ่นมาแล้ว
ลูก 1,000 ก็ขายอยู่ครับ ลูกได้บ่ได้ มันใกล้ๆ เนาะ ลูกหลาย
เท่าใดเจ้าสิขาย
4,200 ไป
โอ้ย มันเหมิด
โอ้ ตัวนี้ก็ลูกมันได้ บ่เลี้ยงได้เด้ บ่เลี้ยงลูก
เพิ่นกำลังต่อรองกันงัวตัวนี้พี่น้องครับ หลักหมื่น แม่มันมาตินี่
คุณเลยเด้
แม่มันมาตินี่
ครับ นี่น้ำมาเลยติดเอเด
14
รูปลายบ่ได้
200 ว่าซั่น เพิ่นสิเอาตัวนี้พี่น้อง แม่มันว่าซั่น สูงก็สิประมาณ 125 นะครับพี่น้อง เฉลี่ย
เอาทอเขาเอานี่เนี่ย
ห้อยกับห้อยเพิ่นคุยกันครับ เพิ่นคุยกันเบิ่ง เอา ห้อยเบนจัดหยังมาก่อนมื้อนี้
แปดครับ
เล่นสายขนหาง ควายงามตัวนี้
ครับ
นางน้อยครับพี่น้องตัวนี้ สูงเท่าใดเบน ได้วัดหรือบ่
วัดแล้ว
วัดเรียบร้อย
ครับ
สูงเท่าใด
130 ครับ
130 อายุปีกว่าบ่ตัวนี้
ครับ
รู้จักสืบพ่อเพิ่นได้บ่ตัวนี้
เขาเจ้าสมเก่าเลย นี่หยังนี่ล่ะ ผู้เฒ่าเลี้ยง
ผู้เฒ่าเลี้ยง อาจจะเป็นลูกหลอดอยู่เนาะ แต่ว่าบ่มีเอกสาร นี่พี่น้องเบิ่งเขาเบิ่งหน้าครับ
ฮู้ครับ ขี่ก็ได้
ฮู้ก็ฮู้ เชื่อง ขี่ได้ ผู้ใหญ่ขี่ได้ เด็กน้อยขี่ได้ งามอยู่ครับพี่น้อง แต่เก่าอยู่นำเจ้าของเก่าเพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงแบบแล้วแต่วาสนา บักเห็บบ่หรือหยังนี่
บ่แม่นครับ บ่มี
หญ้าบ่นี่
อัน
เม็ดหญ้าบ่ เพิ่นไปหม่นเม็ดหญ้ามาแล้วบ่
ครับ
หม่นป่าหญ้า นึกว่าบักเห็บ เปิดเท่าใดแม่นางเฮา
ฮ้องไว้ 35
35 เนาะ
ครับ
เอาไปพัฒนาต่อเอาครับพี่น้อง สูง 130 แล้ว สูงใหญ่ได้อีกหลายเติบอยู่ตัวนี้ เอา สายผู้น้อยดอนกับแม่นบ่
ครับ
ตัวนี้ก็สิสูงอยู่ประมาณ 120 นะพี่น้อง เปิดเท่าใดผู้น้อย ดอน สายเผือก
ฮ้องไว้ 13 ครับ
13 เนาะ
ครับ
อ่ะ ผู้ใดต่อได้
ครับ
มีแต่ควายมื้อนี้
แม่นครับ
อ่ะ เบอร์โทรครับผม
082 ครับ
082
22
22
932
932
78 ครับ
78 ห้อยเบ้นเนาะเจริญศิลป์
ครับ
เอา ผู้ใดอยากได้ควายงามก็ไปเลี้ยงครับพี่น้อง รอเบิ่งควายกันนะพี่น้อง สวัสดีครับผม ได้หยังมาเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่ลูกนะครับนี่
โคมลูกตัว
ตัวแม่ครับ
แม่
ครับ งามครับ ลูกแม่กับแม่สูง 138
ยกก็ได้แยกก็ได้
ได้ครับ
ครับ โคมลูกตัวเมีย แม่เป็นยังไงครับตอนนี้
แม่ 4 เดือนแล้วครับ
มัน
ครับ
4 เดือน
4 เดือนครับ ท้องนมซี่แล้วครับ นมตึงแล้ว
สมหยังมาเนาะครับเนาะ
สมโตครับ
สมโตเนาะ
ครับ สมโตครับ
สูงเท่าไหร่ก็ครับแม่เพิ่น
138 ครับ
138
ครับผม
ไอ้ประกันมันให้บ่
การยังบ่ตรวจเลย
บ่ทันตรวจเนาะ ก็คุยกันเบิ่งครับ
ครับผม แต่ว่า
4 เดือน
ประมาณ 100 เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ 4 เดือนตรวจได้แล้วพี่น้อง
ครับ แม่นตรวจก็ตรวจ
ถ้าแม่นเปิดยกชุด สองได้สาม
ครับ
เท่าไหร่ครับ
43 ครับ
43
ครับ ทั้งแม่ทั้งลูก
โอ้ย จะแม่นพอฟังได้อพี่น้อง <laughs> ลูกตัวแม่ แม่ก็เริ่มเป็นสาวแล้วพี่น้องนี่ แต่ลูกนี่สูงอยู่เท่าไหร่เนาะ ได้วัดบ่
126 ครับ
126 เนาะ แม่กับม่านครับพี่น้อง 40
43
43 ผู้ใดต่อได้ครับผม เอา อยากให้เอาไปนำกันแล้วพี่น้อง เป็นหมู่กันครับ ยามไปเลี้ยง 43 อ่ะ แล้วก็มีอีกบ่ครับ
ของกล้องก่อนเด้อ
ครับผม นางน้อยเนาะครับเนาะ อันนี้ นางน้อยหรือผู้น้อยเนาะนี่เนาะ เสือกของขาครับ นางน้อย ผูกเสือกสูงโพด เพิ่นเลยบ่เป็นตายืน สูงเท่าไหร่ต้นตัวนี้ ได้วัดบ่
125 ได้ไหม
125 วัดแล้ว
125 บวกลบเนาะครับเนาะ วัดแล้วเรียบร้อย 125 เปิดเท่าไหร่ครับนางน้อยตัว
เปิด 15,500 ครับ
15,500 ก็คุยได้ต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ประกันตำหนิให้ทุกอย่าง
ครับ
นี่หางพี่น้อง หางก็ใช้ได้อยู่ดอกพี่น้องครับ เอาแล้วก็ตัวน้อยลงมา ทั้งพี่บ่แม่นเนาะ
ชุดสามนี่ครับ ลูกเผือก
โอ้
ลูกตัวผู้หมดเลย
ลูกตัวผู้ทั้งหมด ลูกตัวผู้ สมพ่อเผือกมาเนาะ
แม่นครับ
ครับ บ่ออกทั้งแม่เลยครับ
ครับ ได้ลูก
ผมนี่ <laughs> ได้ลูกเผือกทั้งสองตัว ลูกตัวที่ใดเพิ่นละห้อยไฟตัวนี้
ไอ้สามตัวนี่ 30,000 ครับ
เปิดอยู่
ให้ลูกชายจูงให้เบิ่งแน่แล้วอะ
ครับ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
ครับ สูงเท่าไหร่แม่เพิ่นต้น
แม่เพิ่นสูง 134
134 วัดเรียบร้อยแล้ว ครับ
ฝาก FC ญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ครับ พุ่นน่ะ มี FC ญี่ปุ่นพร้อม ห้อยต้น
30,000 ครับ สามตัว
30,000 สามตัว ต่อได้อยู่เนาะครับเนาะ
ต่อได้ คุยได้ครับ
ครับ ย่างดี ประกันตำหนิให้ ครับผม ครับ เอา 30,000 ครับ ผู้ใดมักลูกเผือก
ผู้ทั้งสองนะครับ
ลูกผู้ทั้งสอง ลูกเผือกเนาะ
ครับ ลูกเผือก
ครับ อ่ะ เบิดแล้วบ่ห้อยไพ
เบิดแล้วครับ
อ่ะ เบอร์โทรครับผม
083
083
535
535
9892
ห้อยไผ่วานอน ครับผม อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ อ่ะ ฝาก ครับผม อ่ะ ฝากห้อยต้นห้อยไผ่ครับ ฝากพี่น้องครับ มีควายสายเกษตรกรมาฝากพี่น้องคือเก่าครับผม กาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม มาพบมาพ้อกันได้เด้อพี่น้อง ทุกวันอังคารแล้วก็วันเสาร์ครับ ทั้งสนามโคกเจริญครับพี่น้อง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ